ลูกค้าชอบถามว่าอาหารเสริม CONCEPT ไหนที่ยังมาแรงในตลาด แล้วก็ยังเป็นเทรนด์อยู่ตลอดเวลาก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการขับถ่าย แล้วก็เป็นเรื่องของงานผิวเนาะวันนี้เราจะมาแนะนำอะไรคะ
ค่ะก็จะเป็นไฟเบอร์ตัวนี้ค่ะเขาก็จะมีการผสมสารสกัดที่ช่วยทั้งในเรื่องของการขับถ่ายแล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวค่ะซึ่งในเรื่องของการขับถ่ายค่ะก็จะมีตัวบุกนะคะแล้วก็ตัว psyllium husk ค่ะก็จะช่วยในการขับถ่ายแล้วก็กวาดลำไส้ของเรานะคะให้กวาดหมดถ่ายหมดก็จะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยดูดซึมได้ดีขึ้นค่ะแล้วก็สะอาดจะมีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของผิวด้วยค่ะก็จะเป็นทั้งตัว
อือหือ อ่าฮะ
peach fiber แล้วก็ peach ceramide ค่ะ
อือหือ
ซึ่งตัว ceramide เนี่ยค่ะอย่างที่รู้กันอยู่แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมเกราะป้องกันของผิวค่ะก็จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวทำให้ผิวเราเนี่ยไม่แห้งมีความชุ่มชื้นเรียบเนียน
อืม อือหือ
ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสุขภาพดีค่ะ
อือหือ
แล้วตัว peach fiber เนี่ยค่ะก็จะช่วยในเรื่องของขับถ่ายด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวด้วยค่ะก็จะสามารถที่จะช่วยในเรื่องของชะลอวัยได้ด้วยค่ะก็เรียกได้ว่าคือถ้าสุขภาพของลำไส้เราดีเนี่ยสุขภาพโดยรวมของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นไปด้วยค่ะทั้งในเรื่องของผิวด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นแบบอีกหนึ่ง CONCEPT เนาะที่แบบว่าเราสามารถที่จะไปทำการตลาดหรือว่าคือขายให้ลูกค้าได้ แล้วก็อีกอย่างไฟเบอร์เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบว่าลูกค้าซื้อแล้วซื้อซ้ำอีก
ค่ะ ค่ะ
เนาะบวกกับเรื่องของไฟเบอร์รวมถึงเรื่องของงานผิวด้วยเนี่ยมันยิ่งเป็นอะไรที่คืออยู่ตลอดกาลอ่ะเพราะฉะนั้นนะใครที่แบบสนใจ
ค่ะ
CONCEPT ในรูปแบบนี้ หรืออยากจะทำไฟเบอร์ในรูปแบบอื่นๆ ใส่สารสกัดอื่นๆ เราก็สามารถทำได้ปรุงสูตรทุกอย่างได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
RD
ใช่ค่ะก็คือถ้าใครสนใจไม่ว่าเป็น CONCEPT ไหนนะคะ RD ของเราค่ะสามารถดูแลให้ได้ค่ะ
ทักเข้ามานะคะที่ Brother Global นะคะ